ปีที่5ติดต่อกันประเทศไทย 5 สมัยครับทำ
ผมบอยสุภทัตฟูตระกูลครับ สังกัดทีม K45 Maxima Yamaha ทีมพาวใช้เบอร์แข่งเบอร์เรือ 45 ครับ Pro 1100 Open ครับ ก็ moto แรกท่อไอเสียหลุดทำให้น้ำเข้าเรือแข่งจนเหลือรอบสุดท้ายโดนแซงก่อนเข้าเส้นชัยนิดเดียวก็จบที่
นี่ครับ เรือมีปัญหานะครับ
2 ใน moto แรก ส่วน moto ที่ 2 มันเป็นความผิดพลาดของผมเองที่ไปรัดทุ่น แต่ว่าก็ยังประคองได้แชมป์ประเทศไทยอยู่ครับ
แชมป์ประเทศไทยครับตกเป็นของสุภทัศน์ครับ
อะดรีนาลีนความตื่นเต้นความอะไรเราก็ยังมีอยู่ เพราะว่ามันเป็นการแข่งขันที่เรารักเราชอบ ยังจะแข่งอยู่ เพราะว่าเราคิดว่ายังไงก็จะป้องกันแชมป์ต่อไปเรื่อยๆ WGP1 สนามสุดท้ายค่อนข้างหวัง เพราะว่าตอนนี้คะแนนเราก็ติดอยู่top 3 ในรุ่น Sport GP เป็นรุ่นเรือที่เราพัฒนาขึ้นมา คิดว่าเราค่อนข้างมั่นใจในสนามสุดท้าย อยากขอบคุณสปอนเซอร์ K45 แล้วก็ Maxima น้ำมันของคนไทย support ผมมานานหลายสิบปี ตั้งแต่เริ่มแข่งเลย แล้วก็ขอบคุณภาคมอเตอร์สปอร์ตที่ทำเรือออกมาได้ดีและ perfect ยืนหยัดว่าเราเป็นที่หนึ่งของไทยและของโลก ก็ฝากติดตามเชียร์ด้วยครับ สนามพัทยาเวิลด์คัพผมบอยสุภทัตฟูตระกูลครับ